สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม7ทหารเสือนะคะ วันนี้จะมานำเสนอธุรกิจ Deli car ของเราค่ะ
พฤติกรรมคนไทยใช้บริการผ่านทางสื่อออนไลน์ เพิ่มขึ้นจาก 47.8 เป็น 57.2%ในช่วงปีที่ผ่านมา พฤติกรรมการซื้อขายหรือการใช้บริการก็มีรูปแบบที่เปลี่ยนไปจากผลกระทบของโควิด-19 ทำให้คนไทยส่วนใหญ่หันมาใช้บริการผ่านทางสื่อออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ Problem หรือปัญหานะคะ 1. สินค้าอุปโภคบริโภคที่จัดส่งยาก และผู้บริการต้องการใช้สินค้าทันทีค่ะ 2. การบริการรับส่งลูกค้าณสถานที่ต่างๆ ในยุค New Normal ด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต่อการใช้บริการค่ะ 3. การส่งและรับพัสดุหรือทางไปรษณีย์ทุกประเภท ที่ลูกค้าต้องการใช้บริการทันทีค่ะ 4. ณ ปัจจุบันเกิดข่าวพนักงานติดเชื้อโควิด-19 จากการให้บริการลูกค้า จึงเป็นประเด็นหลักในการแก้ไขปัญหาทำให้เราคิดค้นธุรกิจ Deli Car ออกมาค่ะ All Solution นะคะ Deli Car ของเราเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับ ที่สามารถให้ลูกค้าเรียกใช้บริการได้อย่างครบวงจร ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันในยุค New Normal ได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ กลุ่มเป้าหมายของธุรกิจของเรานะคะ เกิดจากการมองภาพรวมการเรียกใช้บริการ และการสร้างความพึงพอใจให้กับกลุ่มลูกค้าค่ะ เริ่มตั้งแต่กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงาน กลุ่มครอบครัว รวมถึงลูกค้าชาวต่างชาติ ที่ Deli Car ของเราจะสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันให้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งราคาของการบริการของเราจะแตกต่างออกไปแต่ละประเภท ซึ่งการเรียกใช้บริการจะขึ้นอยู่กับระยะทางของการบริการเป็นต้นค่ะ
SWOT Analysis จุดแข็ง 1. สร้างความสะดวกให้กับลูกค้าที่สามารถเลือกใช้บริการได้ในหลากหลายรูปแบบ 2. สร้างความปลอดภัยสูงสุดให้กับลูกค้าที่เลือกใช้บริการของเรา 3. เข้าถึงลูกค้าทุกคนในทุกพื้นที่ และสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ตลอดการใช้บริการ จุดอ่อน 1. ขนส่งได้ในปริมาณที่จำกัด 2. อาจมีปัญหาการบริการล่าช้า เนื่องจากเส้นทางไกลกว่ากำหนด และใช้ความเร็วตามมาตรฐานเพื่อป้องกันความปลอดภัยต่อลูกค้าได้มากที่สุด โอกาส ธุรกิจของเรามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่แปลกใหม่น่าสนใจ สร้างความสะดวกต่อการเรียกใช้บริการ และสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้กับลูกค้าที่เลือกใช้บริการทุกเมื่อ ซึ่งตอบโจทย์มากที่สุดในยุคปัจจุบัน อุปสรรค มีธุรกิจผู้ค้ามากราย โอกาสที่ทำให้เกิดการแข่งขันในพื้นที่เดียวกันสูง เทคโนโลยีในไทยยังมีไม่มากพอ ทำให้ต้องรับเทคโนโลยีจากต่างชาติเข้ามาใช้ ทำให้ต้นทุนสูง
How it work นะคะ สำหรับผู้ใช้บริการต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Deli Car ของเราค่ะ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการกดเข้าแอปพลิเคชันพร้อมเลือกการใช้บริการค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือการเลือกเมนูที่ต้องการใช้บริการค่ะ เรายกตัวอย่างการบริการด้านการเดินทางให้ดูนะคะ แล้วเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการลงทะเบียนกรอกข้อมูล จุดหมายปลายทางการเดินทาง และเลือกสถานที่ที่ต้องการค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันการชำระเงินค่ะ ซึ่งสามารถชำระเงินได้ 3 ช่องทาง โดยแอปพลิเคชันจะคำนวณค่าบริการให้เรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น จากมหาลัยธุรกิจบัณฑิตไปเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต 115 บาทค่ะ ซึ่งการคำนวณค่าบริการการเดินทางจะเริ่มต้นกิโลแรก 35 บาท จากนั้นจะเพิ่มกิโลละ 5 บาทเป็นต้นค่ะ หากจราจรติดขัดหรือรถติดแยกไฟแดง ทางบริการจะไม่มีการคิดค่าบริการเพิ่มเติมเป็นอย่างใดค่ะ จากนั้นเมื่อ Deli Car ได้รับข้อมูลของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Deli Car ของเราพร้อมที่จะบริการลูกค้าตามความต้องการที่ลูกค้าเลือกใช้บริการให้ดีที่สุดค่ะ
Solution All MVP รถ Deli Car ของเราเลือกนำเอาเทคโนโลยีมาใช้หลากหลายรูปแบบ รวมถึงการประยุกต์ใช้ AI เพื่อมอบความสะดวกสบาย และสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้กับลูกค้าที่ใช้บริการ
Closing นะคะ เราหวังว่า Deli Car ของเราจะแก้ไขปัญหาและมอบคุณค่า สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบใหม่ในการใช้ชีวิตประจำวันในยุค New Normal ให้สะดวกรวดเร็ว และสร้างความปลอดภัยอันสูงสุดให้กับลูกค้าทุกท่านที่เลือกใช้บริการธุรกิจของเราค่ะ สำหรับ team member ของพวกเราทั้ง 8 คนนะคะ สมาชิกแต่ละคนจะมีหน้าที่ของตัวเองเฉพาะตัว โดยพวกเราร่วมช่วยกันคิดทำให้ธุรกิจนี้ สามารถนำมาตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันในยุค New Normal ได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ
พวกเรากลุ่มเจ็ดทหารเสือขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ